ยังนะ โอเคเลิศเวอร์ อ่าโอเคครับ welcome welcome นะครับอ่าคิดถึงกันไหมเอ่ย welcome welcome นะครับกับช่วงอ่า The Advisor on Air นะครับกับพบกับครูปอนคนเดิมนะฮะคราวนี้นะฮะเราก็จะมาต่อนะฮะต่อเนื่องจากคราวนู้นนะฮะก็คือเดือนที่แล้วของเราเนาะก็คือจะเป็นเรียกว่าเป็น part อ่าสุดท้ายแล้วตอนนี้นะฮะก็คือเข้าสู่ในช่วงของ Earth Science and Space Science นะฮะอ่า ไม่เจอกันนานเลยนั่นเองครับคิดถึงมากเลย โอเคนะฮะวันนี้นะฮะก็จะมาดูกันเนาะในส่วนของ Earth Science กันก่อนเนาะอ่ะก็เดี๋ยวพอ อี พี ถัดไปนะครับเราก็จะเริ่มเข้าสู่ในช่วงของ Space Science นั่นเองนะครับแล้วก็จะจบนะฮะแล้วเราก็มาดูเกี่ยวกับเรื่องของ practice ไปด้วยกันนั่นเองเลยนั่นเองนะครับอ่ะ โอเคเดี๋ยวก็ ขออนุญาตนะฮะอ่า share screen นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเป็นหน้าของตัว screen เลยนั่นเองครับว่าวันนี้จะเป็นเรื่องอะไร ตึงอ่าโอเคนะครับก็โอเคอันนี้คือขึ้นไหมเอ่ยขอแอบดูนิดนึงนะฮะขอส่องแป๊บ โอเคมันขึ้นนะฮะตามปกตินั่นเองอ่าก็ อี พี วันนี้นะฮะก็เป็นเรื่องของ Earth Layer นั่นเองครับแล้วก็เรื่องของ Plate Tectonics นั่นเองครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเคยได้ยินกันมาก่อนไหมเนาะเกี่ยวกับ Earth Layer กับ Plate Tectonics เนาะโอเคก็มาดูกันนะฮะวันนี้นะฮะก็จะแบ่งเป็นสองตอนเนาะตอนแรกคือ Layer นั่นเองครับ Layer of Earth เนาะโอเคฮะ ในเรื่องนี้นะครับก็คือหลายๆคนอาจจะเคยเรียนมาเนาะว่า Earth Layer ของเราเนี่ยสามารถแบ่งออกได้เป็นประมาณแบบสี่ชั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วนะฮะมันแบ่งได้ค่อนข้างจะกว้างขวางกว่านั้นเนาะเออแต่สำหรับ GED นะฮะบอกเลยนะฮะเพื่อเกิดความง่ายในชีวิตนะฮะพี่จะแบ่งแค่สามชั้นเท่านั้นนั่นเองนะครับอ่าโอเคบางคนเรียนถึง เจ็ดแปด ชั้นเลยนะแต่ว่าพี่จะแบ่งแค่สามชั้นนะฮะเพราะว่าทาง GED เขาต้องการแค่ว่าเออรู้จักแบบคร่าวๆไหมเนาะเขาจะไม่ค่อยลงลึกรายละเอียดซึ่งถ้าถ้ามันมีจริงอ่ะเขาก็จะมีคำอธิบายบอกเรานั่นเองครับแล้วก็แค่ศึกษาเพิ่มเติมในตอนนั้นนั่นเองครับแต่เราควรรู้ว่าภาพรวมว่าเอ้ยแต่ละอันน่ะมัน ภาพรวมเป็นยังไงนะฮะ โอเคนะตัวแรกนะของเรานะฮะก็เรียกว่าชั้นที่เรียกว่าเรียกว่า crust นั่นเองครับอ่า crust เนาะบางคนเรียกภาษาไทยเนาะว่าเรียกว่าเปลือกโลกนะอันนี้ ขออนุญาตแอบส่องนิดนึงว่าตัวอักษรมันขึ้นไหมนะฮะโอเคเลิศเวอร์โอเคครับก็คือเปลือกโลกนั่นเองครับเปลือกโลกคือชั้นอะไรนะฮะเปลือกโลกนะครับก็คือเป็นชั้นที่เราเรียกกันภาษาอังกฤษว่าเป็น rocky layer ครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น rocky layer ครับก็คือเป็นชั้นที่เป็นก้อนหินนั่นเองครับชั้นหินเนาะเออชั้นหินนะครับมันจะแบ่งออกมานะครับเป็นทั้งหมดสองส่วนด้วยกัน นะฮะคือในส่วนของ continent หรือก็คือเป็นเรื่องของทวีปเนาะ อีกอันหนึ่งนะฮะก็จะเป็นในส่วนของ ocean นั่นเองครับ หรือว่ามหาสมุทรเนาะ เพราะทำไมถึง ocean ถึงนับเป็น rocky layer นะครับ เพราะว่าใต้มหาสมุทรนะครับ ใต้ล่างสุดเนี่ยนะฮะ ยังไงสุดท้ายอ่ะมันก็ต้องมีตัวผืนดินอยู่เนาะเนี่ยใต้น้ำเนี่ยนะฮะ ข้างล่างน้ำก็ตามมันก็ต้องมีปิดท้ายด้วยผืนดินเนาะ ไม่งั้นน้ำก็จะไม่สามารถถูกอุ้มขึ้นมาแบบนี้ได้นั่นเองครับนะชั้นนอกสุดตรงนี้นะฮะก็จะอยู่บริเวณนอกสุดที่เรายืนอยู่นี่เลยนะฮะตรงนี้นั่นเองครับ หรือบางคนก็ตรงนี้ก็ได้นะฮะตรงที่แบบที่เราที่เรายืนอยู่กันเนาะแต่ว่าเขียนอย่างนี้มันจะดูไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ขออนุญาตเอาแค่นี้ก็พอนะก็จะเป็นชั้นที่มีความหนาในระดับหนึ่งเลยนั่นเองครับแล้วก็เรียกว่า crust นั่นเองครับหรือที่เรียกว่าเปลือกโลกนั่นเองนะอันหนึ่งผ่านไปนะฮะชั้นที่สองของเรานะครับก็จะเป็นชั้นที่เราเรียกกันว่าชั้น mantle นั่นเองครับไม่มีชื่อไทยที่มันดีๆเท่าไหร่นะก็เขียนเกี่ยวกับ mantle ไปเลย mantle นะแบบนี้โอเคทีนี้แล้วมันคืออะไรนะฮะชั้น mantle นะครับจริงๆแล้วก็คือเป็นชั้นหินร้อนครับหินหนืดนะฮะหรือที่เราเรียกว่าภาษาแบบบ้านๆของเราเลยนะก็คือแมกมานั่นเองครับขออนุญาตเขียนเป็นลักษณะของชั้นก่อนเนาะเขาเรียกว่าเป็น molten flowing rock นั่นเองครับ เป็นชั้นหินร้อนครับที่ไหลไปไหลมาได้ molten แปลว่าหลอมเหลวหลอมละลายอะไรเงี้ยครับที่บอกว่าหินมันร้อนมากเลยจนกระทั่งเปรียบเสมือนเป็นกึ่งของเหลวเลยนะฮะชั้นที่อยู่ในนี้นะฮะก็จะเป็นสิ่งที่เราเรียกกันว่าแมกมานั่นเองครับหรือว่าชั้นหินร้อนนั่นแหละภาษาไทยก็คือหินร้อนนะฮะซึ่งก็คือชั้นที่อยู่ตรงกลางนะฮะที่ทำเป็นสีตรงกลางไว้นะฮะหินร้อนนี้มีความสามารถอะไรเขาเขียนว่าเป็น flowing นะฮะแปลว่ามันสามารถไหลไปไหลมาได้เนาะมันจะมีการไหลเวียนไปมาได้นะครับอันนี้เขียนคร่าวๆเนาะนะเขียนคร่าวๆก่อนมันสามารถหมุนเวียนกันไปมาได้นั่นเองนี่คือชั้นที่สองครับที่เราเรียกว่า mantle เนาะชั้นใหญ่ๆที่สองนะครับชั้นสุดท้ายครับคือชั้นที่อยู่ข้างในสุดครับอ่าชั้นที่อยู่ข้างในสุดของเรานะอันนี้นะฮะเราก็จะเรียกมันว่าชั้น core นั่นเองครับหรือว่าแกนโลกนั่นเองครับบางคนเรียกว่าแก่นโลกเนาะก็ได้นั่นแหละนะฮะชั้นแกนโลกนะครับเป็นชั้นที่เป็นมีในส่วนของตัวเอ่อเรียกว่า solid and liquid metal นั่นเองครับก็เรียกว่าเป็น solid liquid metal เนาะเขียนข้างล่างแล้วกันนะ solid and liquid metal metal ก็คือโลหะครับโลหะ metal คือโลหะเขียนตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันก็จะเป็นโลหะนะครับที่มันอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็หมุนเวียนกันไปมานั่นเองครับอยู่ตรงกลางเลยนะฮะตรงสีแดงสุดข้างในเนี่ยเนาะแล้วหน้าที่มันคืออะไรนะฮะหน้าที่ก็คืออ่านึกสภาพไม่รู้ยังจำได้อยู่ไหมเนี่ยโลหะคือ element ชนิดหนึ่งเนาะเป็นอะตอมนะฮะมันหลอมเหลวมากๆเลยนะทำให้อะตอมเนี่ยแตกตัวกลายเป็นไอออนครับ อ่ะประเด็นจำได้อยู่ไหมไอออน <laughs> ไอออนคืออะไรไอออนก็คือเป็นอะตอมนะฮะอย่างหนึ่งนะฮะที่มีประจุไฟฟ้าครับ และแน่นอนว่าประจุไฟฟ้าของไอออนนั้นจะสามารถทำให้เกิดเป็นสนามแม่เหล็กได้ครับ ชั้น core ของโลกของเรานะ ก็คือเป็นชั้นสนามแม่เหล็กครับ magnetic field นั่นเองครับทำให้เกิดเป็นสนามแม่เหล็กนะฮะอ่าก็เลยเป็นที่มาทำไมโลกเรามีสนามแม่เหล็ก เพราะว่าชั้นในสุดของเราเนาะมีไอออนประจุไฟฟ้ามากมาย ที่อยู่ข้างในสุดนี้ นั่นเองนะครับอ่าโอเคก็อันนี้ก็เลยเป็นเรื่องของ Earth Layer ที่ควรทราบนั่นเองนะครับ ทีนี้มันจะมีคำศัพท์พิเศษอยู่อีกคำหนึ่งนะฮะว่าว่า lithosphere ไม่รู้รู้จักกันไหมอ่ะเออเขียนนิดนึงแล้วกันเนาะเขียนติดดาวข้างล่าง lithosphere ไม่รู้รู้จักกันไหมอ่ะนะฮะ lithosphere เนี่ยก็คือเป็นชั้นหินครับ เรียกว่าชั้นหิน ถ้าใครเห็นคำนี้นะครับ มันแปลว่า crust บวก upper mantle นะนี่บอกไว้ก่อนนะเป็นความรู้เสริมนะ lithosphere คือชั้นหินครับ เพราะว่า crust เป็นหินอยู่แล้วล่ะ เป็นก้อนหินเนาะ เป็นผืนดินนะฮะ mantle ก็เหมือนกัน mantle คือหินร้อนเนาะ คือ magma เนาะ ชั้นบนๆมันก็จะยังไม่ค่อยอาจจะร้อนน้อยที่สุดเนาะ ก็เลยมีความเป็นคล้ายๆกับ solid หรือของแข็งมากที่สุดนั่นเองครับ เขาก็เลยใช้คำว่า lithosphere ได้เนาะ เผื่อใครไปเห็นเนาะจะได้รู้ว่ามันคือสองชั้นนี้บวกกันนะครับ ทำไมถึง lower mantle ไม่ได้นะฮะอันนี้เล่าเฉยๆแล้วกันเนาะ ถ้าเป็นชั้น mantle ที่หล่นลงมาล่างๆขึ้นเรื่อยๆเนาะ ข้างใต้ยิ่งใต้มากเท่าไหร่ มันจะยิ่งมีความร้อนมากขึ้นเนาะ หินที่อยู่ในชั้น lower mantle มันก็จะมีความเป็นคล้ายๆกับความเป็น liquid มากกว่านั่นเองครับ ก่อนจะเข้าสู่ core นั่นเองครับ โอเคนะครับอ่ะอันนี้คือให้ดูแบบคร่าวๆว่าสามตัวนี้เป็นยังไงเนาะ crust mantle แล้วก็ core ครับ โดยตัวหลักๆของเขาเนาะในที่ผ่านมาเนี่ยทาง GED นะครับจะชอบถาม crust กับ mantle มาออกมาคู่กันนั่นเองครับ เพราะว่ามีความสัมพันธ์กันอยู่ก็จะเป็นหัวข้อถัดไปเนาะส่วน core ที่อยู่ตรงกลางที่อยู่ตรงกลางในในสุดเนี่ยนะฮะจะถามเป็น passage นั่นเองครับ เกี่ยวกับ magnetic field นี่แหละ เพราะฉะนั้นเรารู้การที่เรารู้ไว้ก่อนว่าเอามาสร้าง magnetic field ได้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับทำให้เราแบบเข้าใจบริบทของมันได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ทีนี้นะฮะขออนุญาตเลื่อนไปที่หัวข้อถัดไปกันเลยนะฮะนะขออนุญาตไปหัวข้อถัดไปนะจ๊ะอ่าก็คือเป็น plate and plate tectonics นะครับอ่าโอเคไม่มีไม่รู้ว่ามีใครทราบไหมว่า plate เนี่ยข้างหน้าเนี่ย plates เนี่ยมันหมายถึงอะไร ไม่น่าจะแปลว่าจานแน่ๆอันเนี้ยนะโอเคนะก็ plate ตัวนี้นะครับ ภาษาไทยแปลว่าแผ่นเปลือกโลก นะแปลว่าแผ่นเปลือกโลกนะนี่ plate เป็นคำศัพท์ที่ต้องรู้นะบอกไว้ก่อนติดดาวนิดนึงต้องรู้นะฮะว่า plate คือแผ่นเปลือกโลกเนาะเอ๊ะไหนว่าข้างบนที่เขียนว่า crust อะ C R U S T อ่ะเลื่อนกลับนิดนึง crust เนี่ยแปลว่าเปลือกโลก plate แปลว่าแผ่นเปลือกโลก แล้วมันจะต่างกันยังไงนะอ่าโอเคมาดูกันนะฮะโลกของเรานะครับ ถ้าเราพูดถึง crust นะครับ มันจะแปลว่าทั้งโลกทั้งใบของเราเนี่ยนะฮะผืนดินผืนน้ำประกอบรวมกันเป็นตามนี้เลยนะฮะแต่ถ้าพูดถึง plate เมื่อไหร่ครับ ต้องบอกว่ามันเป็นแค่ชิ้นหนึ่งของ crust นั่นเองครับ พูดตามตรงเอาง่ายๆนึกสภาพนี้นะฮะก็คือ ในทั้งโลกของเราอะทรงกลมเราเนี่ยนะฮะเป็นจิ๊กซอว์ขนาดใหญ่ครับเป็นจิ๊กซอว์ขนาดใหญ่ที่ต่อเสร็จแล้วนะต่อเรียบร้อยแล้วกลายเป็นวัตถุทรงกลมนะฮะอันเนี้ยเรียกว่า crust แต่ว่าจิ๊กซอว์ข้างในมันต้องมีมีความแบบเป็นชิ้นชิ้นชิ้นต่างๆ มากมายใช่ไหมเป็นชิ้นแต่ละอันนะเนาะอ่ะพี่ขออนุญาตวาดเป็นแบบสีแดงแล้วกันนะอย่างเงี้ยสมมติเป็นชิ้นแบบนี้นี่วาดเล่นๆนะอ่ะแต่ว่าอาจจะไม่ได้อิงตามความเป็นจริงนะอันนี้จะได้เห็นภาพเฉยๆมันโลกแตกเลยใช่ไหมอันนี้ แบบนี้นะฮะอ่ะอย่างเงี้ยเป็นชิ้นๆแบบนี้เนาะอ่ะชิ้นสีแดงเนี่ยเรียกว่า plate ครับหนึ่งชิ้นเนี่ยเรียกว่า plate นะอ่านถ้าจะทราบเป็นจิ๊กซอว์เนาะจิ๊กซอว์ลูกอันหนึ่งอ่ะเรียกว่า plate จิ๊กซอว์ต่อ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 กันเยอะๆจนกลายเป็นทรงกลมขึ้นมาแล้วอันนั้นเรียกว่า crust นั่นเองนะครับอ่ะดังนั้นนะฮะแผ่นเปลือกโลกก็คือเป็นแค่ชิ้นหนึ่งของ crust นั่นเองครับถามว่ามีกี่แผ่นก็ต้องตอบว่ามีนับไม่ถ้วนเลยครับมันสามารถสร้างใหม่เกิดใหม่ได้นะฮะทุกครั้งที่แผ่นเปลือกโลกมันเคลื่อนที่ไปมานั่นเองครับดังนั้นเวลาเขาถามว่า plate มีกี่อันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าตอบเจ็ดนะแบบเจ็ดทวีปอะไรอย่างเงี้ยเนาะน่านน้ำอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวนะฮะเพราะว่าเขาไม่แบ่งแยกนะพี่ก็ว่าสีแดงเนี่ยไม่แบ่งแยกนะว่าจะเป็นผืนดินหรือผืนน้ำบางอันเป็นผืนดินล้วนบางอันผืนน้ำล้วนบางอันคือผสมกันมันคนละเรื่องกับ continent กับ ocean นะบอกไว้ก่อนนะครับโอเคทีนี้ประเด็นก็คือแล้วทำไมต้องมารู้เรื่อง plate นะครับเพราะว่าตัว plate เนี่ยมันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า plate tectonic ครับและนี่คือคำศัพท์สำคัญที่ต้องรู้นั่นเองครับ plate tectonic นะครับเขียนภาษาไทยเลยแล้วกันเนาะก็คือเดี๋ยวเขียนภาษาอังกฤษตามเนาะก็คือการเคลื่อนที่เคลื่อนที่นะฮะของแผ่นเปลือกโลกเพราะชั้น mantle เคลื่อนที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะอ่ะก็คือเป็น the movement of plate due to the movement of mantle อุ๊ย mantle ตรงนี้แล้วกัน โอเค ก็จะประเด็นก็คือจะอยู่ที่ตรงนี้นะฮะอ่ะยังไงนะฮะ ก็นึกสภาพนี้แล้วกันเนาะเออทำไม mantle เคลื่อนที่ plate ถึงเคลื่อนที่ตามได้ล่ะฮะอ่ะอ่ะนึกสภาพนี้นะฮะ เป็นทะเลนะ อันนี้ทะเลแดงอ่ะ แล้วก็มี plate อยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยนี่คือ plate ของเรา นี่คือ plate เนาะ ล่าง mantle นะอันนี้ ให้นึกสภาพอย่างนี้ครับ ให้นึกถึงว่า mantle ของเราอะเป็นเหมือนกับน้ำทะเลในมหาสมุทร plate ของเราเนี่ยเหมือนกับเรือครับ หรือว่าเป็นแพก็ได้เป็น raft อะไรก็แล้วแต่นะฮะ อย่างที่เราทราบกันดีครับว่า mantle ไม่อยู่เฉยๆแน่นอนครับ มันเคลื่อนที่ครับ เหมือนน้ำในมหาสมุทรก็เคลื่อนที่ไปมาเนาะ สมมติเคลื่อนที่ไปทางขวาแล้วกันนะ ถ้าน้ำมันเคลื่อนที่ไปทางขวา plate ข้างบนน่ะมันจะเคลื่อนที่ตามไหมล่ะ มันก็ ไปตามน้ำเหมือนกันครับ เห็นไหมเนี่ยกระบวนการทั้งหมดเนี่ยนะฮะสองอันนี้รวมกันเนี่ยเราจะเรียกว่า plate tectonic นั่นเองนะฮะอ่ะดังนั้น plate tectonic ก็คือเป็นการบอกว่าเออ mantle มันเคลื่อนนะนะฮะทำให้ plate นั้นนะเคลื่อนที่ตามไปด้วยนั่นเองนะครับอ่ะนี่คือความหมายของมันเนาะ อันนี้มีใครไม่ทันไหมฮะแอบส่องนิดนึง ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะทีนี้นะฮะประเด็นถัดมานะฮะก็เป็นประเด็นสุดท้ายแล้วนะฮะของ ของเรื่องเรื่อง plate tectonic ละก็คือ mantle convection ครับหรือว่าการเคลื่อนที่ของ mantle นั่นแหละนะฮะว่าเฮ้ย plate tectonic เนี่ยนะฮะกับ mantle convection เนี่ยผสมรวมกันเนี่ยนะฮะมันเกิดอะไรขึ้นมันจะทำให้เกิดอะไรขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเขียนความหมายของ mantle convection ก่อนละกันเนาะ mantle convection นะครับแปลว่าการ เคลื่อนที่ของ mantle ก็คือ movement of mantle อะเรียกว่า mantle convection เนาะนะฮะทำให้เกิด plate tectonic เนาะ ทำให้เกิด plate tectonic นะฮะ ทีนี้ประเด็นก็คืออ่ะแล้วแล้วยังไงอ่ะนะฮะ เกิด plate tectonic แล้วมันจะทำไมกับโลกของเรานะฮะเพราะว่ามันส่งผลอย่างมากนะฮะต่อโลกของเราเลยนะฮะข้างล่างนี้ก็จะเว้นที่ไว้นะฮะเพราะว่าจะวาดรูปนั่นเองนะฮะจะวาดรูปแบบเข้าใจให้ง่ายที่สุดนะฮะ ประมาณไหนดีนะเอาประมาณนี้แล้วกันขออนุญาต กับครูผิดหัน มือมือคือแบบ อย่างนี้กันนะอ่ะ นี่คือผืนน้ำนะสีสีเขียวคือผืนดินนะเหมือนทรงกลมที่เบี้ยวหรือเปล่าเนี่ยเบี้ยวแน่นอนเลยโอเค เป็นยวนนะ บอกตัวเองว่าหยวนยวนนะอะไรอย่างเงี้ย โอเคข้างนอกข้างนอกสุดของเราเนาะก็คือเป็นเป็น crust นะอันนี้ นะฮะแต่แน่นอนว่าข้างในของเราเนี่ยนะฮะก็คือจะเป็นในเรื่องของตัว mantle เนาะอันนี้เขียนไว้ก่อน mantle ครับซึ่ง mantle เราก็เคลื่อนที่แบบนี้ กัน แบบนี้แล้วกันนะอ่ะ mantle ก็ที่ตามนี้เนาะ ซึ่งถ้าเราดูทั้งหมดพร้อมๆกันเนี่ยพี่ว่าน่าจะสับสนแน่เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตแบ่งแบ่งแบ่งซีกนิดนึง แบบนี้ แบ่งแบ่งซีกแบ่งโซนนิดนึงนะฮะอ่าประมาณนี้เนาะขออนุญาตให้ทางซ้ายเป็น plate A plate B แล้วก็ plate C ดีกว่า แบบนี้นะฮะอ่าโอเคทีนี้นะฮะให้เราสังเกตนะฮะตรง plate A นะตรงตรง A เนี่ยนะฮะ โอเคแผ่นดินน่ะมันควรจะอยู่เฉยๆมันไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมฮะแต่ประเด็นประเด็นอยู่ตรงที่ว่า mantle ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยมันเคลื่อนที่ครับเหมือนดังสายพานเลยนะอันนี้เนาะ mantle เคลื่อนที่ไปตามลูกศรที่เราเห็นเนาะตรงตรง plate A เนาะอันนี้ mantle เคลื่อนที่ตามลูกศรเนาะคิดว่านะฮะให้ตอบในใจก่อนละกันเนาะตอบให้เวลาตอบตัวเองนิดนึง plate ข้างบนน่ะมันจะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายหรือขวาครับ ถ้า mantle ข้างล่างเคลื่อนตามนี้ อ่า mantle ข้างล่างเคลื่อนที่ไปทางซ้ายใช่ไหมแปลว่า plate เนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายตามด้วยนั่นเองแบบนี้เลยนะแบบนี้ ไปกันทั้งแก๊งเลยนะอันนี้นะฮะเหมือนเหมือนโดนโดนล้อหมุนนะหมุนไปทางขวาอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ไปทางขวากันหมด อ่ะคำถามถัดมาแล้ว plate B ล่ะครับ plate ของเราจะเคลื่อนที่ไปทางไหนครับซ้ายหรือขวา โอเคนะมันก็ไปทางซ้ายนั่นเองครับไปทางซ้ายเนาะอันนี้เพราะว่าข้างล่างมันเคลื่อนไปทางซ้ายเนาะก็เห็นตามนี้เลย และสุดท้ายล่ะครับตรง plate C ล่ะ plate C นี้เคลื่อนที่ไปทาง ขวานะฮะอันนี้ โอเค เอาล่ะ นี่คือ plate tectonic ครับที่มันเกิดขึ้นเนาะนี่คือ plate tectonic เนาะลูกศรสีแดงข้างบนที่ทำตัวหนาๆเนี่ยก็คือ plate tectonic นะครับประเด็นก็คือจะถามคำถามนี้แหละครับว่าตรงเส้นประของพี่ครับทางซ้ายตรงเนี้ย แผ่นดินอันนึงอยากมาทางขวา แผ่นดินอันนึงอยากมาทางซ้ายครับ คิดว่าเมื่อเวลาผ่านไป เวลาแผ่นดินสองนี้มันมาเกิดปฏิกิริยา interaction ต่อกันเนี่ยนะฮะ มันจะเป็นยังไงฮะ แผ่นดินมันจะทำไมฮะเนี้ย เออ นะฮะ แผ่นดินอันนึงมาทางขวา แผ่นดินอันนึงมาทางซ้ายนะฮะ เมื่อเกิดเกิดเหตุการณ์ที่มันนานขึ้น แผ่นดินนั้นมันจะชนกันครับ ตรงนี้นะ ตรงทำสีเหลืองทางซ้ายเนี่ยนะฮะ ก็เลยจะเกิดการชนกันนั่นเองครับ ขอเรียกว่าแผ่นดินชนกันนะฮะ เขียนตรงนี้แล้วกันเนาะ แผ่นดินชนกันนะ ภาษาง่ายๆเรียกว่า collision นะฮะ ชนกัน collision เนาะ ที่ตรงสีเหลืองตรงนี้นะครับ ทีนี้ตัดภาพมาทางขวานะฮะ อันนี้ล่ะ แผ่นดินอันนึงอยากไปทางซ้ายมากๆ แผ่นดินอันนึงอยากไปทางขวามากๆ คิดว่าเมื่อปล่อยไปเรื่อยๆ มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ แผ่นดินมันจะทำไมฮะ มันก็จะแยกตัวครับ แผ่นดินตรงนี้มันจะแยกออกจากกันครับ อ่า ตรงนี้แหละฮะ ตรงนี้ก็เลยจะเรียกว่า spread ก็ได้นะ spreading spreading คือการแยกตัวออกมาแล้วตรงบริเวณสีฟ้าเนี่ยนะฮะ นะ แล้วก็สีเหลืองด้วยเนี่ยนะ สีเหลืองคือชนกันเนาะ สีฟ้าคือแยกออกจากกันนั่นเองนะครับ นะ โอเคครับ แล้วก็เราจะนำมาซึ่งคำศัพท์สุดท้ายครับวันนี้นะฮะ อ่า คำสุดท้ายแล้วก็คือคำว่า plate boundaries ครับ นะ plate boundary คำนี้ไม่รู้รู้จักกันไหม plate boundary boundary แปลว่ามุมขอบเนาะ ตรงขอบขอบบริเวณอาณาเขตเนาะ plate boundary นะครับ คือบริเวณสีฟ้าและสีเหลือง สองตัวเนี้ยทำขีดเส้นใต้สองสีเลย ตรงสีฟ้าสิ่งที่พี่ทำไปเมื่อกี้ เขาจะเรียกกันว่า plate boundary ครับ มันคือบริเวณที่ plate กระทำต่อกัน บริเวณที่แผ่นเปลือกโลกกระทำต่อกันครับ เปลือกโลกกระทำต่อกัน ไม่ว่ามันจะชนมันจะแยกมันจะทำอะไรก็แล้วแต่ เขาเรียกว่า plate boundary มันเป็นคือเขตแดนครับ มุมขอบเนาะที่ plate มันชนกันจะแยกกันอะไรก็แล้วแต่เนาะนะครับ หรือถ้าใครจะจดเป็นภาษาอังกฤษเนาะก็คือเป็นเป็น the location where the plate plate หลายอันเนาะ interact เป็นบริเวณที่ plate เนี่ยแหละครับ มันจะกระทำต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นทางใดทางไหนก็ตามแต่นั่นเองนะครับอ่าโอเค เนี่ยก็คือเรื่องราวที่ควรทราบนะฮะในเบื้องต้นของ Earth Science ครับอ่ะสรุปอีกรอบหนึ่งนะฮะ โลกของเรานะครับประกอบไปด้วยทั้งหมด สาม ชั้นแบบพื้นฐานเนาะเออมันจะมีชั้นแยกย่อยก็แล้วแต่เนาะแต่ขอเอาอย่างน้อย สาม ตัวก่อน หนึ่ง คือ crust ครับเปลือกโลกชั้นที่เราอาศัยอยู่นี่แหละ อยู่นอกสุดนั่นเองเป็นก้อนหินทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นผืนดินทวีปจริงๆ หรือผืนน้ำใต้ทะเลลึก ก็ถือว่าเป็นชั้นหินนั่นเอง ชั้นที่ สอง ครับถือว่าเป็นชั้น mantle หรือชั้นหินร้อน เป็นชั้นที่มีก้อนหินร้อนต่างๆเนาะไหลเวียนอยู่ในนั้นเองครับชั้นสุดท้ายตรงกลางสุดเป็นชั้นแกนโลกครับเป็นโลหะที่เป็นของเหลวหรือของแข็งผสมรวมกันนะฮะทำให้เกิดเป็นสนามแม่เหล็กได้เพราะว่าเป็นไอออนนั่นเองหรือว่าเป็นอะตอมที่ประจุไฟฟ้านะครับ ซึ่งโลกของเรานะครับ plate ที่เรายืนอยู่เนี่ยมันสามารถเคลื่อนไหวไปมาได้ครับเพราะว่า plate ของเราเนี่ยนะฮะก็คือชิ้นหนึ่งของ crust ของเราเนาะมันเคลื่อนที่ได้เป็นเพราะว่า mantle เนี่ยนะฮะที่อยู่ในเอ่อแมกมาเนาะแมกมาในชั้น mantle เนี่ยมันสามารถเคลื่อนได้ เพราะนั้น plate ของเราก็จะเคลื่อนที่ตามไปด้วยนั่นเองนะครับนะเคลื่อนที่แล้วมันจะทำไมนะฮะก็คือการเคลื่อนที่ของชั้น mantle นั้นจะทำให้ plate นั้นนะเกิดการเคลื่อนที่ใช่ไหมฮะบางครั้ง plate ก็จะเคลื่อนที่เข้าชนกันครับ collision บางครั้งแผ่นดินของเราหรือแผ่น plate ของเราเนี่ยมันก็จะแยกออกจากกันครับก็เรียกว่า spreading นั่นเองครับทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะชนจะแยกอะไรก็ตามแต่บริเวณนั้นเราจะเรียกว่า plate boundary เสมอเลยนั่นเองนะครับอ่ะและนี่ก็คือเรื่องราวของ plate tectonic นั่นเองนะครับอ่าก็ประมาณนี้เลยนะฮะแบบสรุปย่อ breakdown ขั้นสุดในโลกนั่นเองครับอ่าก็จะประมาณนี้เนาะในส่วนของเนื้อหาวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเอ่อยังไงก็ขอบคุณมากทุกคนเลยนะที่มาติดตามนะฮะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะในช่วง The Advisor On Air นั่นเองครับ ก็เดี๋ยวสัปดาห์ถัดไปเนาะก็ได้มาเจอกันอีกนะครับโอเคก็วันนี้น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มาเข้าร่วมชมไลฟ์ในครั้งนี้ด้วยนะครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ต้องการจะสอบหรือต้องการผู้ที่สนใจเนาะเกี่ยวกับ GED Science นะไม่มากก็น้อยนะ ก็ไว้เจอกันใหม่เนาะไว้เจอกันใหม่นะครับ ครั้งหน้าโอเคนะก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะฮะโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย